ไทยด้วยกันนะครับเราถือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอนนะครับมาเพลงสุดท้ายแล้วนะก่อนจะเราจะไปเจอกันในที่ต่อไปนะครับในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ข้างนอกนะครับช่วยกันร้องเพลงนี้ร้องไม่ได้นี่ก็แปลกแล้วแหละเพลงนี้ดังมากๆมา
ใช่ฮะ เกิดอยู่ในแผ่นดินเดียวกันใช่ครับ ครับผม โอ้ ยน้อง คนบ้านเฮา One two one มา ด้านหลังครับนั่งอยู่ใหญ่ลุกขึ้นมาเลยจ้าเร็วลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
เอาคนบ้านด้วยกันลุกหน่อยช่วย กันตบมือ
One two three ไปคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ใคร ทิดเขตเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายปีเป็นจังใดที่โศกมันบ่นอน
เอาพวกเราช่วยกัน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา โอ้ยน้อง ให้โศกให้มันให้มันให้มี ให้ดูดีมีแห้งดูแดงดีเด้อครับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า งานที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบอกเคยคุ้มค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบถึงได้เว้าจายังได้อดสาเอาก่อนเด้อนา
เอาพวกเรา ยังยังยัง โอ้โห อันนี้เป็นแก๊งวัยรุ่นด้านหน้านี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ทักษะการเต้น
มาไป คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน
มาข้างหน้าดีกว่ามา
ไป โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงดีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน โอ้โห อ่ะเต้นไปเต้นไปอ่ะหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว โอ้โห
มีมีท่าหลักคือท่าเต้นหมุนตลอดเวลา
ผมไม่รู้ว่าหมุนหมุนไปกี่ร้อยรอบแล้วเหมือนกัน
ไม่เหนื่อยได้ไงน้อง
ใช่ครับโอเคขอบคุณน้องๆทุกคนมากฮะ
ฟิตจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกับเรานะครับ
ครับผม
อ่ะน้องๆครับเดินไปรับรางวัลเลยนะมี
อ่า
โอ้โห
โอ้มา
โอ้โห
หมุนตัวหมุนตัว
เอาเลย
ชอบมาก
ข้างในเริ่มรู้สึกว่าทำไมหนูไม่ออกมาเต้นบ้างทำไมผมไม่ออกมาเต้นบ้าง
เออเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลย
รู้ตัวตอนนี้ก็สายไปแล้วเพราะว่าไม่มีเพลงให้ร้องแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอ่า
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่รุธแล้วก็พี่แดนด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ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 
เด็กๆค่ะพี่ไม่ได้ยินเสียงปรบมือเลยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะขอบพระคุณนะคะ
น้องน้องๆกำลังช็อกอยู่กำลังช็อกอยู่ว่าเอ๊ะพวกนี้มันทำอะไรกันอยู่นะฮะ
อะไรค่ะ กำลังกำลังแอบอิจฉา ห้าร้อยอ่ะตัวเล็กแบ่งครึ่งสิลูก ห้าร้อยแบ่งครึ่งแบ่งด้วยนะ
ทำไมฮะ โอ้โห เราอุตส่าห์ร้องตั้งนาน พี่รุ้รอตั้งนาน
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ตัวเล็กมาหมุนปวด
ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องเขาเป็นแบบเหมือนเป็นคนแรกไง
เป็นไอดอลเป็นไอดอล
ที่ออกมาแล้วทำให้ทุกคนได้รู้สึก
อ๋อ
มาเปิดตัว
ว่าเฮ้ยเราต้องออกมาบ้าง
ครับผมครับ
นี่ น่ารักมากๆเลยสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่าอยากรู้จัก
ยอด จริงๆผมว่าผมว่า
มีความ
ตัวเล็ก
สังคมเราต้องการคนแบบนี้นะ
ทำไมฮะ ความกล้าแสดงออก
เออ
คือ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
สังคมเราต้องการคนที่เป็นแบบเป็นผู้นำนะ
ครับ
นะครับที่จะเดินออกมาแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ออกมาทำสิ่งดีๆสุดยอดครับชื่ออะไรนะโชกุนใช่ไหมอายุเท่าไหร่แล้ว
อยากรู้จัก
โอ้ยสุดยอดทำไมอายุไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ
ยังเลย
พี่พี่รุธน้องยังไม่ทันตอบเลย
อ๋อเหรอเหรออายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
อ้าว
ไม่ไม่รู้เหรอ จริงอ่ะไม่เป็นไรพี่เดาให้แล้วกันเท่าไหร่ดี
พี่เอา
เจ็ดขวบ
อ่ะประมาณนั้นหรือเปล่าถึงไหม
เนาะประมาณนั้นชอบเต้นใช่ไหมลูกชอบเต้น
มีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าครับ ไม่มีด้วย
เขาเรียกว่าเต้นตามจิตวิญญาณ
เขาเรียกว่าเต้นตามใจ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ตัว
ของของ
เออ
ตัวเองเลยใจรักใจรัก
ฉันเออ
สุดยอดมาก
นะ
อนาคตเราจะอาจจะได้เห็นเดอะสตา
น้องโชกุน
เก่งมากอะ
ร์คนใหม่ของเมืองไทย
ใช่ครับน้องโชกุน
เดอะสตาร์ในอนาคตเออ
เออ มีมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วยหรือเปล่าครับน้อง วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาหรือเปล่าไม่มาเหรอโอ้เสียดายไม่ได้มา
คือมีอะไรบ้างในในในชีวิตมีอะไรบ้างครับ
พี่ตูน
พี่ไม่ใช่คือแบบว่ารู้อะไรบ้างคือตื่นเต้นตื่นเต้นไง
โอ้ มีความกล้าไง มี
อ๋อตื่น
แต่
ความกล้า
เต้นโอ้
มีไม่
เอาละอันนี้อันนี้ห้ามเอาแบบอย่างนะครับ
พี่ตูนอันนี้
เป็นการกลั่นแกล้งเล่นเล่น
อันนี้คือท่าทักทายของน้อง
เล่นเล่น
อ๋อน่ารักน่า
ทักทาย
ทักทักทายแรงไปนิดนึงอีก
รัก
ทักทายแบบไหน
คนคว่ำเลย
นี่จริงๆ
โตขึ้น โตขึ้นอยากไปเลยครับ
จะเป็นตำรวจครับ
ไหนยืนตรงยืนตรงเฮ้ยโอ้โห
เอ๊ะ
เอ้
แล้วเวลาจับเวลาจับผู้ร้ายทำยังไง
ย
จับอะไรทำไมครับ
อ่ะสมมติว่าไอ้นี่เป็นผู้ร้าย
เอ้า
ไปจับ
เราจับมันสิ
จับ
จับเลย
ถือปืนด้วย
จับจับ
อ่า
เออ
เอ้ย
เฮ้ยไอ้ยะ
อ่า
เออ
ตะเบ๊ด้วยตะเบ๊ตะเบ๊
เฮ้ยห้ามเอาออกเขาจับอยู่
ตะเบ๊ตะเบ๊
เออ
ตะเบ๊ด้วย
ตะเบะตะเบะด้วย
เข้ากรงด้วยเข้ากรงด้วย
เข้ากรงด้วย
เอา
ตะเบ๊ก่อนตะเบ๊ก่อน
เข้ากรงด้วย
ทำความเคารพด้วยอึ๊บเตะ
อ่า
จะทำความเคารพผมทำไม
เอ
เราไปไหว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหว้นักโทษทำไมครับ
ไม่โจรด้วย
ผิดจุด
เอาแก่แก่แก่เอา
อ๋ออ๋อ
อ่า
เออ
เน่ขอบคุณค่
อ๋อ
เออ
ะ
อนาคตเราเราจะได้เห็น
อนาคตตำรวจอนาคตตำรวจ
เจ๋งอะเจ๋งโชกุน
ตำรวจ ตำรวจที่ก่อนจะจับผู้ร้ายต้องเต้นก่อนตึ๊ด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 เสร็จค่อยจับ
อ่า
ผมมาจับคุณแล้วนะเดี๋ยวเต้นให้ดูก่อน
อ่า โอเคจับเสร็จปุ๊บตะเบะด้วยเอาแล้วเอาเอาเอา
ประมาณนั้น อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรกันครับ
ไปเล่นไปเล่นกันด้านหลังลูกไป
ตัวเล็ก
เอาเอาโอ้นี่นี่เป็นการเล่นกันนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
เล่นเล่นกันเล่นกันอ่ะ พี่พี่ตูนขอบคุณพี่รุ่นกับพี่แคนนะค
น้องๆแล้วกันขอบคุณ
ขอบคุณครับข
ะ
ครับ
อบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยทีนี้
ครับผม